โอ้โห หลุด ไม่เต็ม ลมแรงมาก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่โดน เฮ้ยเฮ้ย กัดครับกัด กัดไม่โดน เดี๋ยวเดินเหยื่อช้าๆหน่อย อื้อหือลม สุดยอด โดนจนได้โดนจนได้ไง เฮ้ย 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 เฮ้ยโอ้โหมาแล้วครับโดนจนได้ครับโอ้โห กัดอยู่ ไล่กัดอยู่พัก นะครับ หืมสายสวยครับผม นะครับ เต็มคำ <laughs> ฮ่าฮ่า ครับผม ได้แล้ว <laughs> อุ้ยหมายแรกเลย โอ้ยไซส์สวยครับตรงนี้ นี่ครับ ใหญ่เลย นะครับ ครับ นี่ครับ
Okay. Yeah.
ขอบคุณครับ ทำไมขอถ่ายรูป